พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะชวนทุกๆคนมาเก็บชมพู่ทับทิมจันทร์ที่บ้านพรผู้สร้างกันนะคะ ชมพู่ทับทิมจันทร์เป็นสายพันธุ์ชมพู่ที่ได้รับความนิยมที่สุดในประเทศไทย เนื่องจากมีขนาดผลที่ใหญ่ สีแดงเข้มคล้ายทับทิม รสชาติหวานกรอบ และมีกลิ่นหอมอ่อนๆ จึงเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศเลยค่ะ ผลของเขาจะมีรูปร่างทรงคล้ายกับระฆัง ฐานกว้าง ปลายเรียวเล็ก และมีความฉ่ำน้ำ เมล็ดมีขนาดเล็กมาก หรือแทบไม่มีเลยละค่ะ ชมพู่ชนิดนี้สามารถออกดอกและติดผลได้ตลอดปีเลยนะคะ หากได้รับการดูแลที่ดีค่ะ ส่วนประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการ ชมพู่ทับทิมจันทร์อุดมไปด้วยวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน มีไฟเบอร์ช่วยในการขับถ่าย และมีน้ำตาลธรรมชาติ ทำให้กลายเป็นผลไม้ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ควบคุมน้ำหนักค่ะ ต้นชมพู่ทับทิมจันทร์ของบ้านพรผู้สร้างปีนี้ดกมากๆเลยนะคะ สามารถเก็บทานได้หลายรุ่นเลยละค่ะ และที่เห็นอยู่นี้ก็คือชมพู่ทับทิมจันทร์รุ่นแรกของปีเลยค่ะ สีแดงสดน่าทานมากๆเลยนะคะ เราจะเอามาล้างทำความสะอาด เพื่อเอาเศษฝุ่นและเศษทรายออกให้หมดก่อน ว่าแล้วก็มาดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ว่าจะฉ่ำน้ำแค่ไหน ดูสิคะ น่าทานมากๆเลย ล้างทำความสะอาดชมพู่ให้สะอาดเรียบร้อย แล้วเอาขึ้นมาพักเอาไว้ภายในภาชนะที่มีรู เพื่อให้ชมพู่ของเราสะเด็ดน้ำนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะล้างน้ำผ่านอีกหนึ่งครั้ง ก่อนที่เราจะนำมาผ่ากันค่ะ ที่บ้านพรผู้สร้างเราจะหั่นชมพู่ให้เป็นชิ้นๆกำลังดี เพื่อให้ทุกคนในบ้านพรผู้สร้างได้ทานกันอย่างสะดวก และนอกจากชมพู่ทับทิมจันทร์ช่วงนี้ที่บ้านพรผู้สร้างก็ยังมีฝรั่งกิมจูเอาไว้ทานกันด้วยค่ะ ผลไม้ทั้งสองชนิดนี้เป็นผลไม้ตามฤดูกาล ซึ่งในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็ยังมีให้ได้เก็บกันอยู่เรื่อยๆ ถ้าใครสนใจก็สามารถมาติดต่อสอบถามที่หน้าสวนบ้านพรผู้สร้างได้นะคะ จะทานสดๆหรือทานกับพริกเกลือก็อร่อยไม่แพ้กันเลยละค่ะ ส่วนที่บ้านพรผู้สร้างวันนี้เรามีพริกเกลือที่เป็นพริกเกลือรสบ๊วย เอาไว้ทานกับชมพู่และฝรั่งกิมจูของบ้านพรผู้สร้างนะคะ เด็กๆชอบกันมากๆเลยละค่ะ เมื่อถึงเวลาทานอาหาร พวกเราบ้านพรผู้สร้างก็จะมาช่วยกันนำจานผลไม้ไปใส่ในสำรับ เพื่อให้ทุกๆคนได้ทานเหมือนๆกันนะคะ นอกจากชมพู่ฝรั่งและพริกเกลือ วันนี้เรายังมีปลาทูน้ำ ต้มกะปิผักรวม แกงคั่วส้ม แล้วก็ยังมีผักไร้สารกับน้ำพริกมะม่วงเอาไว้ทานกันด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเมนูในสำรับของบ้านพรผู้สร้างวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราบ้านพรผู้สร้างด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกๆท่านไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ